สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมขบเคี้ยวเป็นอาหารว่างที่มีความอร่อย แล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบของ เด็กๆนะคะ แล้วก็ทำได้ง่าย มีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดูนะคะ มีมันเทศ วันนี้ครูใช้มันสีส้ม หรือเขาเรียกว่ามันแครอทนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมันทอด วัตถุดิบมีแค่3อย่างแค่นี้ เดี๋ยวลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยเรามาปอกก่อนนะคะ ปอกมัน ค่ะทำง่ายๆเลย ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไร แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้ครูทำให้ดู1หัวนะคะ หั่นเป็นแผ่นบางๆค่ะ ให้บางที่สุด แล้วนำมาซ้อนกัน หั่นฝอยๆ นะคะ เขาก็จะมีเส้นยาวๆอย่างนี้ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะหั่น ทั้งหมดเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ มันเทศ แครอท เราหั่นได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำมาทอดค่ะ เปิดแก๊สกัน ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วครูก็ใส่น้ำมันลงไป อันนี้เป็นน้ำมันเนี่ยครูผสมกับน้ำมันที่ใช้รอบที่2นะคะ ครูใช้ทอดขนมปังหน้าหมู แล้วก็มาใช้เป็นครั้งที่2ผสมกับน้ำมันใหม่ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว นิ่งแล้ว เราก็หยิบ เส้นมัน ที่เราหั่นเรียบร้อยใส่ลงไปค่ะ นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ1ช้อน ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ พอเขาสุกน้ำตาลก็จะจับเส้น เคลือบเส้นของ มันเทศ จะทำให้ข้าวเหนียว และกรอบ ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำตาลเขาละลาย เขาก็จะไปเคลือบเอาเส้น มันเทศเนี่ย ให้มันแวววาวสวย เราก็เตรียมภาชนะ ตะแกรงช้อนขึ้นมา ตักให้หมดนะคะ ก็จะได้ไม่ไหม้ มาพักเอาไว้ ตรงนี้ แล้วก็หยิบ ลงไปใหม่นะคะ 1หยิบมือประมาณนี้ พร้อมกับน้ำตาลเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนทานข้าวประมาณนี้ ส่วนอันนี้ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ที่เราตักเมื่อกี้ เทลง ที่ถาด แล้วเราก็รีบหยิบ กองเป็นรังนก นะคะ เป็นกองกองอย่างนี้ พอเขาเย็นตัวเนี้ย เขาก็จะกอดกันเป็นกลุ่มๆ เป็นก้อนๆ เราต้องรีบ กองตอนที่เขาอุ่นๆนะคะ จะเอารังเล็กรังใหญ่ก็แล้วแต่ ความสวยงามนะคะ สีแครอทสีส้มจะสวยมากเลยค่ะ มันแครอท จัดรูปทรงเขาเป็นก้อนๆสวยๆ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ น้ำตาลเขาก็จะสุกไปพร้อมกัน แล้วเขาก็จะไปเคลือบเอาเส้นมันเนี่ย ให้มันเป็นมันวาว เคลือบให้วาวและหวาน เตรียมตักแล้วนะ สุกแล้ว ตักให้หมดเลยค่ะ เอาขึ้นมาให้หมด แล้วเราก็ใส่อันใหม่ อันนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ เราก็มาจัด เขาจะเหนียวเขาก็จะกอดกัน ครูก็จะใส่ทั้งหมดเลย สุดท้าย เดี๋ยวจะลืมต้องรีบใส่น้ำตาล น้ำตาลก็1ช้อนนะคะ ประมาณนี้ รีบกรองตอนอุ่นๆนะคะพอเย็นแล้วเขาก็ จะแข็ง เราจะหั่นหรือจะขูดก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องขูดก็ขูดเลย เสร็จแล้วครูก็ปิดไฟแล้วนะ อย่างนี้ค่ะ ก่อนกองเข้าตอนอุ่นๆ ตอนขนมยังอุ่นๆอยู่นะคะ เขาก็จะเหนียว จะเอารังเล็กรังใหญ่ก็แล้วแต่เรา จะชอบ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเรามาจัดใส่จานค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟเลย ขนมเย็นแล้ว หรือถ้าเราทำมากๆนะคะ ก็เราก็เก็บใส่ขวดโหล ปิดฝาให้มิดชิด เพื่อไม่ให้เขาโดนลมแล้วเขาก็จะกรอบนาน ก็จะเก็บไว้ ทานเป็นของว่าง ขนมขบเคี้ยวเล่นนะคะ เด็กๆเขาก็ชอบ เนี่ย พอมันอยู่ตัวมันก็ จะกอดกันอย่างนี้นะคะ แข็งอย่างนี้ รังนกก็เลยไม่ค่อยจะมีระเบียบระเกะระกะ ขนมรังนกจากมันแครอทที่ครูนำมาเสนอวันนี้คงจะมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ